ปลาอย่างบ่บอลนะ
สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนครับ
บอลใหญ่ครับ
มื้อนี้ ว่างจากตัดอ้อยครับ วันศีลหยุดงาน พาทีมงานมา ลงป่าครับ มา มันมาน้ำกันครับพี่น้อง หมอโยครับ <laughs> ไปครับพี่น้องติดตามน้ำกันครับ ครับพี่น้อง หลายผู้หลายคนครับ ลงป่ามื้อนี้ครับคุณนะครับ กำลัง กำลังกลางด่างครับพี่น้อง มีแต่เซียนครับพี่น้อง ชมบรรยากาศน้ำกันครับ อยู่เทิงโคกกับ ส่งสีห้อนอยู่ดอกตอนลงน้ำนี่ครับพี่น้อง ส่งสีหนาว พูดนะครับ
ยายทายข้างหลาย
เซียนเฮาอ่ะพูดเอาอยู่ฟังกันพูดอ่ะ เตรียมแหจ่ออย่างเดียว ถ้าได้เตรียมเตะ <laughs> พูดนะครับ ติดตามมึงครับพี่น้องว่าจะได้ปลา ได้ปิ้งบ่ครับมื้อนี้ครับ
ที่ว่าป้าก็ปีนปั๊บเลย
เรียกกระสวนลงน้ำเราบ่เก็บดอก ว่าจะว่าข้างหลายเสีย
มาเด้อยกสะดุ้ง
ไปครับพี่น้อง ไปเบิ้ง ทีมงานงุ้มหอยครับ ไปเรื่อยๆครับ นี่แหละครับอิสานบ้านเฮา หอยกระเบือด ปลากระเบือดครับพี่น้อง
อันยับอันอัน
พอได้กินครับแต่บ่พอจะได้ขายครับพี่น้อง
ได้ไหม
อันนี้ก็
คนสิมานั่ง
เพิ่นตั้งเครื่องสูบน้ำครับ สูบน้ำใส่ข้าวโพด เอาซั่วมึงด้วย
แล้วเดี๋ยวพ่อโตอยู่
เตี้ย อันนี้ก็ทีมงานงุ้มหอยครับ งุ้มหอยถา
คะแนนก็หอยกันน่ะ
แผนกงุ้มหอย กินหอยแรงดีครับ
มันมีเด็ดเวิร์ดอยู่ มันอยู่น้ำที่ตัวแห้งย้ำแห้งขึ้นเด้อ
โอ้จักไผเป็นไผเนาะบาดนี้
โอ้ย ยายแดงลีนาแล้ว ยายแดงลีนา หลานสาวกูเปิดเห็นกันที่หัวควรกูแล้ว หลานสาวกูเบิ่งชื่อเนาะ โอ้ย
เป็นไดเนาะหมานบ่เนาะ
หมานอยู่หอยขึ้นมันไว้ กระเทยบอกกัน กระเทยมาฝาก
พูดนะ ครับพี่น้องติดตามตอน
ทั้งหอยทั้งปลา หอยมีแต่หน่วยใหญ่ๆ
ตอนว่านตอนขึ้นพนละครับพี่น้อง ติดตามเรื่อยๆครับ คือสิบ่มี โควิดดอกพี่น้องเพราะมันมีแต่คนบ้านๆครับคนบ้านนอกเขา บ่ค่อยได้เข้าในเมืองในหน้าดอกครับปลอดโควิดครับ
วันแม่วันแม่สิวันแม่ไอ้
หาอยู่หากินไปจังซี่แหละครับพี่น้อง วิถีอิสาน บ้านนอกชนบทเฮาครับ บ่มีเงินกับพ่อได้กินอยู่ครับพี่น้อง ดำรงชีวิตได้อยู่ครับ หากินไปน้ำ
โดดแล้วนั่นน่ะ
ห้วยน้ำหนองน้ำ น้ำนี่แหละครับ นะครับเป็นตะมวนครับพี่น้องมาเด้อ
มีไฟบ่เนี่ย
พี่น้องทั้งต่างประเทศทั้ง เมืองไทยเฮาก็เลย มาลงป่าน้ำกันครับ บ่ได้ซื้อบัตรเด้อพี่น้อง เป็นหมายธรรมชาติครับ ร่วมแรงร่วมใจกันมากัด ด่างกัดไว้แล้วก็ว่านครับ บ่ได้เสียเงินหรอกครับพี่น้อง หวยม่วงครับ ไปหาเจงก็ได้หลายครับ ปึ๊บเป็นไง โอ้ปลาลดหลายแท้ หมอโย ปานนัดไว้ทำไมมือนี่ไหม
โอ้ยจัดออกเวรมามาเลยนะนี่
บอกเขาเวียนมาย่อเขาเลย
คนคนคนไข้ไม่สนใจเลยตอนนี้ สนใจแต่ปลา
<laughs>
เอาสะดุ้งทีมาแม่นบ่ล่ะ
มึงผีบานนะวะครับ เลือด <laughs> ได้ปลาพ่อโตเนาะพี่บานนะวะ มุดโซ่ด้วยเนี่ย เลิกกันเลิกกันละมุดนะภายในพ่อมุดน้ำตื้นเดี๋ยวนี้
มันน้ำตื้นก็ดังไถดินนะ
<laughs> มุดน้ำตื้นกระดังไถดินท่อนแล้ว <laughs> น้ำเลิกแล้วเขามุดกันนะ เลิกคักมันเป็นสาเด่น ขันบ้านถึกไม่นี่ห้วยได้ไม่มีเอาพุ่นแล้วแฮ เอาหมอโย โชว์หน่อย บรรยากาศเป็นตะมวนครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมามวนน้ำกันครับ ได้บ่ได้สร้างมันป่ามือนี่พอจะได้มวน คุณผู้ดังไฟถ่าครับ เห็นแดดๆสิกันหนาวเด้อพี่น้องลงน้ำนี่ก็เย็นเลยครับ ว่างจากตัดอ้อยครับมื้อนี้วัน วันศีลวันพระ หยุดครับมาลงป่ากันครับ ป่าครับพี่น้องลงป่าย่ำหนาว โอ้ย มวนครับพี่น้องมวน มาครับมามา มวนกันครับ นะครับ หนาวครับพี่น้องหนาว
ปากกะเงี้ย
แตกดีขนาดครับ หมายธรรมชาติครับ หวยม่วงครับ มาเด้อพี่น้องอ้อมมวนกันครับ โอ้หนาว
คนหลายคนคนหลายบัดนี้นาสิกัดไปพุ่นอีกเนาะทิศเนาะกัดออกไปฝุ่นฝุ่นย่านจะจอบ คนมันหลาย จอบโพด มันมานี่เอาเส้นพุ่นไปกัดขามพุ่นบัดนี้
ป่าเข้าได้ครับ ครับ พี่น้อง อันนี้ ปลาในมือสมัครเรียนว่านได้นี่ครับเนี่ยได้ซ้ำนี่ละ ของแท้ได้หลายกว่านี้ครับมือสมัครเรียนซื่อๆนี่ มือสมัครเรียนดอกพี่น้อง มือสมัครเรียนก็ได้ซ้ำนี่แหละครับ
พูดน่ะพูดน่ะไปใช้พูดน่ะถุงพูดน่ะ
อ๋อ
ขึ้นดูยกขึ้นดู
เดี๋ยวตอนขึ้นที่ท้ายให้ดอก ไปได้หน่อยได้หลายท่านได้จบเพีย แต่สมขึ้นแล้วครับ พี่น้อง <laughs> หนาวหลาย <laughs> นั่งที่ตั้งครับ ขึ้นแล้ว
มันแล้ว
หนาวหลาย
หนาวแล้ว
โยไปแล้วว่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพ่อร้อนวงเวนมายังไม่นอนเลยเนี่ย
<laughs> คนไงตายแล้วครับไปเบิ้งครับพี่น้อง
บ่มันตัวเดียวนี่บ่อึ้งค่าอยู่ในแหกูว่ามันตัวในแหกูมันบ่แม่นติ
โอ้
อยู่ในแหมึงติ
ลุงอึงครับ โลกว่าแล้วครับ
แหมันโปกกัน
วันสิบ่มี เจ้าว่างมีอยู่ตอนนี้ เจ้าว่างเจ้าหนอง
แปดขีด
อ่ะ
โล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 กว่า
แปดขีด
โลสอง ไปครับพี่น้องไปเบิ่งปลาที่เราได้มื้อนี้ครับ ชมผลงานหน่อย โอ้หมื่นซะเนาะ เอายังไปยัง ครับพี่น้อง ปลาที่ได้มื้อนี้ครับหมานอยู่ครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินครับ มันจะ เจ็ดแปดโลนี่แหละครับ แต่เป็น ปลาขาวน้อยครับ ครับพี่น้อง พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวลองไก่คลิปคลิปใหม่ๆพี่น้องได้เบิ่งครับ ที่นี่ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ